สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมMOeMAG ทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่กวาง
ครับสวัสดีครับ อยู่ที่ Autobacs นะครับศูนย์บริการรถยนต์อันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับผมกับบริการสุดเจ๋งของเขาวันนี้เป็นบริการอะไรครับ
สวัสดีครับ บริการ Outside Service นะครับของจาก Autobacs นะครับสำหรับรถที่ท่านที่เสียมีปัญหานะครับ ติดต่อมาได้นะครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปชม 5 ขั้นตอนครับ
ใช่ครับ 5 ขั้นตอนในการรับบริการครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ขั้นตอนที่ 1 ครับผม
ครับผม
เข้าไลน์ Autobacs ครับตรงนี้เลยนะไลน์
ครับผมแล้วก็
ขั้นตอนที่ 2
รับเบอร์ติดต่อนะครับ
ขั้นตอนที่ 3 ก็เดี๋ยวจะมีทีมงานคอยปรึกษาแล้วก็ตีราคาให้ส่วนขั้นตอนที่
ใช่
4
แชร์ location ที่ท่านอยู่ที่ไหนแชร์ไปครับเดี๋ยวพนักงานเจ้าหน้าที่จะไปหาถึงที่เลย
ครับ ขั้นตอนที่ 5 ครับสบายๆครับอยู่รอเลยฮะประมาณไม่เกิน 30 นาที
30 นาทีใช่ครับผม
ถึงแน่นอนครับผมภายในครับอันนี้เปิดรถมาแล้วเป็นไงพี่กวาง
ครับผม มีอุปกรณ์นะครับ
ก่อนเทียบอันนี้คือให้เห็นว่าใช้งานจริงไม่ใช่จัดฉาก
ไม่ใช่มีอันนี้คือจริงรถใช้งานจริงเลยครับเปลี่ยนล้อครับถอดยางเปลี่ยนยางมีหมดครับน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ทุกอย่างนะครับสำหรับรถ
คือว่า รถซิ่งก็ขึ้นได้แม่แรงเตี้ยมี
รถซิ่ง แม่แรงเตี้ยมีหมดครับ
แม่แรงเตี้ยนะครับ
แล้วบริการมีรถทุกประเภทนะครับรถกระบะรถยนต์10 ล้อ 6 ล้อได้หมดครับแล้ว
ล้อ6 ล้อ รถการพาณิชย์ได้หมดเลย
ใช่ครับช่วงเทศกาลก็เราก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับไม่ต้องกลัวว่าท่านจะเดินทางไปไหนไม่ต้องกลัวจะเกิดปัญหาอะไรใดติดต่อมาได้ครับทางเรายินดี ให้บริการกับลูกค้าทุกท่านครับ5ขั้นตอนหลัก
จำให้แม่นง่ายๆจำให้แม่นแล้ว
ใช่ครับ นี่ QR code เราจะขึ้นเอาไว้นะครับการสแกน QR code ก่อน
ใช่
และนี่คือ 5 ขั้นตอนในการรับบริการ Outside Service จาก Autobacs ครับผม
ศูนย์บริการได้มาตรฐานอันดับ 1 จากประเทศญี่ปุ่นครับผม
อันดับ 1จากประเทศญี่ปุ่น